รูปแบบของ เตาขดลวดไฟฟ้าโดยดัดแปลงเอา เตาอั้งโล่มาทำนะครับ ถือว่าแบบนี้ น่าจะลงตัวและ 3 เดือนใช้มา ปรับปรุงพอสมควรเล็กน้อย นะครับ โดยซื้อขดลวดเนี่ยมาแล้วก็ เชื่อมเหล็กนะครับ เพื่อจะให้เป็น3ขา เชื่อมไม่สวยเพราะว่าคนงานที่นี่ไม่ใช่ช่างเชื่อม แต่ไม่ต้องทาสีนะฮะ เพราะว่าเวลาร้อนเนี่ยมันแดงมาก สีอะไรก็เอาไม่อยู่ แล้วก็ผ่าร่องนะครับ เจ้าตัว เตานะครับสำหรับวาง3ขา แล้วก็ร่องสำหรับร้อยสายไฟ นะโดยมีฉนวนกันความร้อนอย่างดี ป้องกันไม่ให้ช็อตนะครับ เวลาเราไม่ใช้เราก็แขวนไว้ข้างฝา นะ แล้วก็ใช้เป็นเตาถ่าน นะครับ 2 in 1 อยากได้ความหอมของ ถ่านนะครับ สเต็กหมูย่างเนี่ยใช้ อย่างอื่นก็แก๊สใช้ไฟฟ้า ไม่หอมครับ ต้องใช้ถ่านและนี่ก็ถือว่าเป็น 2 in 1 ร่วมสมัย ระหว่าง Solarcell กับ เตาถ่านนะครับ ซึ่งเตาอั้งโล่อย่างเงี้ย ไม่แพง 80 บาท 100 กว่าบาทแล้วแต่แหล่งนะครับ ตัวนี้ก็ 1,800 วัตต์ ตัวนี้จะหนักหน่อย ตอนนี้รวมค่าส่งรู้สึกจะแพงขึ้นเยอะเลย เพราะเหล็กขึ้น เฉพาะตัวนี้ตัวเดียว 500 กว่าบาทเกือบ 600 แล้วนะครับ เบ็ดเสร็จเตาตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 800 กว่าบาทเท่านั้นเอง อายุการใช้งานเหรอ ถ้าตัวนี้ผุนะครับ ก็ยกเปลี่ยน ส่วนตัวนี้เดี๋ยวต้องลองใช้ดูทุกวัน ตอนนี้ใช้ทุกวันนะ 3 เดือนมาแล้ว นะครับ ประหยัดแก๊สมาก ก็จะดูว่า จะได้กี่ปีนะครับ อย่าลืมนะครับ คัตเอาท์ใช้แค่หลังเต่าไม่ต้องใช้เป็นเบรกเกอร์อะไรดีเดย์นะครับ เพราะว่าเวลาสับเนี่ยไฟอาร์ค พังง่ายๆ ถ้าอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ตามอายุไขเราเลย เผลอๆเราจะตายก่อนคัตเอาท์ไม่ต้องห่วง